สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับผมสวัสดีในวัน เงินเดือนออกนะครับผมก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับผม เป็นวันที่เราจะต้องทำการจ่ายบัตรเครดิตหนี้สินต่างๆของเรานั่นเองนะครับผม แล้วก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นั่นเองนะครับผมผมไปเจอเทคนิคนะครับ เราสามารถที่จะทำการจ่ายเงิน โดยที่เราไม่มีเงินพอกับตัว ยอดหนี้ของเราได้ด้วยนะครับผมเป็น อะไรที่ Amazing มากเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมก็ทำการเปิดไปที่แอปแบงก์กรุงเทพนะครับผมเพื่อที่จะชำระชำระบัตรเครดิตหนี้บัตรเครดิตนะครับ มันก็มีอยู่สามยอดนะครับผมที่เราสามารถจะชำระได้ให้เราชำระนะครับผมก็คือ จริงๆมันมีสี่นะผมระบุจำนวนเงินก็คือ มีตัวที่ต้องชำระนะครับผมแล้วก็มีขั้นต่ำแล้วก็ภาระหนี้บัตรทั้งหมดแล้วก็ระบุจำนวนนะครับ ในที่นี้นะครับผมผมเลือกตัวที่เป็นตัวภาระหนี้บัตรทั้งหมดนะผมก็คือ สี่พันสี่ร้อยหกสิบเก้าบาทสิบสี่ สตางค์นะครับ จากนั้นผมเลือกปุ๊บนะครับผมผมกดถัดไปปั้งพอกดปุ๊บนะครับ ก็มาที่ตัว step ถัดไปนะครับผม โอเคที่ step นี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันก็จะทำการโอนเงินนะครับผมจากบัญชีสะสมทรัพย์ของผมนะครับ ไปที่ตัวบัตรเครดิตนะครับซึ่งบัญชีสะสมทรัพย์ของผมมันครับ มีเงินอยู่เจ็ดบาทสามสิบเก้าสตางค์นะครับ แล้วมันก็สามารถที่จะกดได้ยืนยันได้ด้วยนะครับผม ผมก็เลยกดยืนยันนะผมผมกดปุ๊บนะครับผมนี่เลยครับ มันมาหน้านี้เลยครับผม มันบอกว่า รายการสำเร็จนะครับผมได้ รับเงิน สี่พันสี่ร้อยหกสิบเก้าบาทสิบสี่ สตางค์นะครับผมก็คือยอดทั้งหมดของบัตรเครดิตเนี่ยครับผมมันได้ไปด้วยนะครับผมผมก็เลยแบบว่าเฮ้ย เฮ้ยมัน error หรือเปล่าผมจะต้องติดต่อธนาคารหรือเปล่านะครับผมว่า มัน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 สามารถจ่ายได้อะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ตอนเช้านะครับผมผมเข้ามาปุ๊บผมดูว่าโอเคผมมีเงิน ที่จะต้อง ผมมีภาระที่ต้องชำระก็คือ สี่พันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับผมจากนั้นนะครับ ผมก็เปิดเข้าที่ตัวบัญชีสะสมทรัพย์แต่ว่ามีอยู่เจ็ดบาทนะครับ พอผมเห็นปุ๊บตัวบัญชีไม่พอผมก็เลยทำงานสวิตช์แอปนะครับผมไปเปิดของตัวไทยพาณิชย์เพื่อที่จะโอนเงินเข้ามา ห้าพัน บาทนะครับ หลังจากที่ผมโอนเงิน ห้าพัน บาทเข้ามาแล้วนะครับผมแต่ผมไม่ได้ทำการ ปิดแอปของแบงก์กรุงเทพก่อนนะครับผม ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมัน โอนมาแล้วเนี่ยมันจ่ายได้หรือเปล่าผมก็เลยกดยืนยันเลยครับผมกดปุ๊บนะครับผมสรุปว่ามันได้นะครับผมมันก็วิ่งมาที่หน้านี้เลยนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าซึ่ง สำหรับแบงก์อื่นนะครับผมบางบางบัตรเครดิตเนี่ยนะครับมันไม่อนุญาตให้เรา กดได้นะครับผมถ้าตัวจำนวนเงินเนี่ยนะครับ มันมีไม่เพียงพอนะครับผมก็คือ มันก็จะขึ้น error ไปเลยนะผมบอกว่าเฮ้ยเงิน ที่อยู่ในบัญชีเนี่ยมันไม่พอจ่ายนะครับผมมันขึ้นเป็นตัว dialog ขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้เนี่ยของแบงก์กรุงเทพเองอ่ะเอาแบงก์อื่นก่อนนะครับผม ถึงแม้ว่าเราโอนเงินไปแล้วนะผมมันยัง process ไม่ทันนะผมเราต้องทำงานปิดแอปก่อนนะครับ พอปิดแอปปุ๊บนะครับเปิดใหม่มันถึงจะโอนได้นะผมแต่แบงก์กรุงเทพนี่แตกต่างนะครับ แบงก์กรุงเทพคือพอโอนเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเงินเข้าแล้ว แล้วก็กดยืนยันจ่ายได้ด้วยนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นอะไรที่ที่เจ๋ง จริงๆนะครับผมแต่ว่า ข้อเสียก็คือว่ามันไม่ได้มีในส่วนของการ refresh ตัว ยอดเงินขึ้นมาให้นะครับผมแต่ทีนี้เนี่ย ผมก็คิดอยู่นะครับผมว่าแล้วมันจะ refresh ตอนไหนนะครับ มันจะไป refresh ในท่าไหน นะครับผมถ้าสมมติว่าพฤติกรรมของ user แบบผมเนี่ยเป็นแบบนี้ นะครับก็คือสรุปว่ามัน มันจะไปเพิ่มปุ่ม ปุ่ม refresh ตรงนี้เหรอแบบว่าเฮ้ย กด refresh ดูยอดอีกทีหนึ่งผมว่ามันก็ตลกตลกนะครับผมซึ่งในเคสนี้เนี่ยมันก็เป็นเคสที่ ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าไงอะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะครับผมในการที่จะแก้ปัญหา user แบบนี้เนี่ยนะครับ ผมก็เลยอยากจะถามทุกๆคนว่าถ้าเป็นเรานะผมเราจะแก้ปัญหาแบบนี้ยังไงนะครับ ซึ่ง ตัว แอปเองเนี่ยมันไม่มีจังหวะที่มันจะทำงาน refresh ตัวแอปได้เลยนะครับผมถ้าไปเพิ่มปุ่มตัว refresh มันก็ตลกนั่นเองอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ แล้วก็ อีกวิธีการแก้หนึ่งนะผมตอนแรกนะครับถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าไอ้ตัวยอดเงินตรงนี้ไม่เพียงพอนะครับผม ทำไมปุ่มยืนยันมันถึง clickable อยู่หมายถึงว่าคลิกได้นะผมเราอาจจะทำให้แบบว่าไอ้ปุ่มยืนยันตัวนี้เนี่ยนะผมมันเป็น อ่าคลิกไม่ได้นะครับผมพอมันคลิกไม่ได้ปุ๊บคนก็จ่ายเงินไม่ได้ นะครับผมหรือว่าอาจจะขึ้นตัว ข้อความบอกว่าเฮ้ยบัญชีของคุณเนี่ย มีไม่เพียงพอกับยอดเงินที่คุณชำระอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องไปกดก่อนแล้วก็ขึ้นตัวพร้อมขึ้นมาบอกว่าเฮ้ย ไอตัวเงินของคุณไม่พออะไรเงี้ยนะครับผมจริงๆใน ส่วนของการ บอก user เนี่ยมันก็มีอยู่หลายวิธีก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกวิธีไหนมาแสดงนั่นเองนะครับผมอันนี้นะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะ สื่อถึงทุกๆคนก็คือว่าในการทำงานจริงๆของ ux designer ทุกคนนะครับผมก็คือ มันไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรง นะครับผม มันไม่มีอะไรที่มันเป็นวิ่งเส้นตรงนะครับมันจะมีตัว unhappy case นะครับมีเคสต่างๆที่ เราคาดไม่ถึงนะครับผมเราจะต้อง ทำการศึกษานะครับ แล้วก็วิเคราะห์นะครับอย่างแบบ ละเอียดละเอียดนะครับผมก็ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมแม้กระทั่งแบบว่าแอปใหญ่ๆ อย่างแอปแบงค์เนี่ยนะผมก็ยังมีในส่วนของตัว Error ให้ ให้เราเห็นเลยนะผมซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่ปกตินะครับผมดังนั้นนะครับผม ผมก็จึงจะฝากอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่เป็น ux designer ใหม่ๆ หรือคนที่สนใจจะเปลี่ยนมาสายงานนี้นะครับผมก็คือไม่ต้องไป กังวลว่าเราจะทำงานไม่ได้นะครับผมเราจะแบบว่ามีความรู้ไม่เพียงพอนะครับผมผมก็ อยากจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบเขายังพลาดนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็ เราก็ฝึกฝนได้นะครับผมดัง ก็ฝากไว้ประมาณนี้ผมผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็มีคนที่อยากจะเปลี่ยนสายงานมาเป็น ux design นะครับผมก็ อยากจะฝากเอาไว้นะครับผมจริง ๆ นะครับ ux เป็นสายงานที่สนุกนะครับผมแล้วก็ มันเป็นอะไรที่ ก็ก็สนุกครับผมแล้วมันก็ ต้องใช้ soft skill เยอะๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ เอ้ยลืมบอกนะครับว่า สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะผมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งผมมีแผนว่าผมจะเปิดสอนสด เกี่ยวกับการออกแบบเว็บไซต์ด้วย Figma นะครับผมก็จะเป็น สอนทุกวันเสาร์อะไรประมาณนี้นะผมก็ค่าเรียนก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมช่วงนี้นะครับผมผมก็ ไม่อยากคิดแพงมากนะครับผมก็เรียนหนึ่งวันนะครับ ก็รับรอบหนึ่งก็ประมาณ สองหรือสามคนนะครับผม ถ้าเสาร์ไหนผมว่างผมก็จะสอนให้ นะครับผมก็สนใจก็ทักมาได้นะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้ารักษาสุขภาพนะผม ช่วงนี้นะครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝุ่นก็เยอะมากนะผมขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ